พบกับผมครับอู่ช่างนงกันทรวิชัยมหาสารคามครับวันนี้เรามาดูแลแก้ไขรถแอนติสปีศูนย์สี่ครับคันนี้เปลี่ยนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์นอกนะครับซึ่งมีสายไฟนะครับทั้งหมด เก้าเส้นนะครับแต่ของเดิมมีแปดเส้นนะครับ เราจะมา เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ กรณีที่ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับตัวนี้ ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์นอกจะมีโค้ดขึ้น หนึ่งโค้ดนะครับ เป็นโค้ด P ศูนย์เจ็ดเจ็ดสาม Shift Solenoid Valve เอส แอล Circuit นะครับ ตัวนี้นะครับสาเหตุหลักเกิดจากนะครับ กล่องนะครับสัญญาณที่ออกมาจากกล่อง อี ซี ยู นะครับถ้าเป็นกล่องนอกนะครับจะมีสัญญาณลบนะครับไปเลี้ยง ตัวโซลินอยด์นะครับแต่ถ้าเป็นกล่องบ้านเรานะครับ จะไม่มีนะครับจำเป็นต้องนะครับทำการต่อสายกาวเพิ่มที่ขั้วนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับผม สังเกตได้ว่านะครับพินนี้นะครับ ของบ้านเราจะไม่มีนะครับสายไฟจะไม่มีนะครับ ตอนนี้พินพินมันแตกขั้วมันแตก หลักนี้นะครับ เราจะต้องเพิ่มกาวเข้าไปนะครับ เพิ่มกาวเข้าไปหนึ่งหลักนะครับเพื่อที่จะให้โซลินอยด์ลงกาวนะครับเพื่อครบวงจรนะครับ นี่คือพินนะครับ หลังจากเราได้ต่อสายไฟลงกาวแล้วนะครับเรามาลองเคลียร์โค้ดออกดูนะครับว่าโค้ด P ศูนย์เจ็ดเจ็ดสาม จะหายหรือเปล่านะครับ อ่านอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์นอกนะครับแล้วสายไฟมีเพิ่มมาหนึ่งเส้นนะครับ ให้เอาสายไฟนะครับเส้นที่เพิ่มมา ใส่พินเพิ่มแล้วก็ขันลงกาวก็ใช้งานได้ปกติสำหรับผมอู่ช่างนงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม